สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ต้องแปลกใจนะว่าผมเล่นในโหมดอะไรนะตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Warzone นะครับ ตอนนี้เรากำลังปั๊มปืนทองอยู่นะครับทุกคนเออ อย่าลืมนะครับเออเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้มันเร็วๆนะเพราะว่าตอนนี้นะครับมีโหมดที่มัน ต้องเล่นในเกมที่มันตัวเต็มอ่ะต้องซื้อตัวเต็มถึงจะเล่นได้นะครับตอนนี้มันมาเปิดฟรีหกวันนะ ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับตอนนี้ผมจะปั๊มปืนทองอยู่นะทุกคน เออไม่ต้องตกใจกันนะทุกคนเสียงปืนอาจจะดังหน่อยนะคลิปนี้ขออภัยนะครับ ต้องปั๊มปืนทองให้ได้นะ เอ็ม โฟ ทอง อีกนิดเดียวผมก็จะได้แล้วนะทุกคนเออ คลิปนี้ก็ยิงมันๆให้ทุกคนสะใจนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นโหมดนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ผมขายรหัสที่มันเป็นตัวเต็มไปนะครับตอนนี้ผมเล่นรหัสที่มันฟรีอยู่นะเออ ปั๊มปืนทองทั้งวันทั้งคืนแน่ทุกคนผมบอกเลย เอ็ม โฟ ทองเหตุผลอะไรที่มันปั๊ม skin ทองเอาง่ายๆมันไม่ได้เก่งได้อะไรหรอกครับมันสวยครับแค่นั้นแหละมันเป็น skin ฮิตนะเออ เป็น skin ที่แบบนักแข่งเขาเล่นกันบ่อยนะครับเออแล้วมันเป็นสวยอ่ะเข้าใจคำว่าสวยไหมทุกคน คำว่าสวยอ่ะอืมก็เหมือนเราเติมแบบ skin อาร์ วี แหละประมาณนั้นเลยนะทุกคน เออมันก็ได้คำคำว่าสวย ส่วนความเก่งนี่ไม่มีนะผมบอกไปแล้วนะเออ เป็นไงทุกคนฝีมือผมโหดปะ โหดปะ โหดปะคมปะ เออคมปะไม่ได้ขิงนะแต่ว่าดูดูดูฝีมือเอา เราเล่นเราเล่นเราเล่น มันเท่เอาง่ายๆเออพูดหลายรอบแล้วถ้าใครอยากเล่นนะครับก็รีบเข้าเลยนะ ตอนนี้กำลังมาอยู่ ไม่โดน โอ้โหกระสุนหมด นี่ไง นี่ไงปืนแก๊ปนี่ไง เอาปะเอาปะ นี่ไงปืนแก๊ปนี่ไงปืนแก๊ปโอ้โหปืนแก๊ปก็ยังยิงได้ เอาเกิน มาแล้ว พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วขอเปลี่ยนปืนหน่อยเพื่อน โอเค โอ้โหรัวๆเลยนะทุกคน เออ เน้นยิงนะเน้นยิงให้ได้ triple kill นะครับสลับการปั๊ม เอ็ม โฟ นะ เพราะว่าแต่ละแต่ละ skin มันไม่เหมือนกันนะทุกคนเออผมจะบอกไว้ให้ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอะ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นอยู่ไหนอยู่ไหนตาย โอ้โหไม่ทันนะไม่น่าเติมกระสุนเลย ถ้าปั๊ม skin นี้ได้ผมก็ต่อไปนะผมว่าจะปั๊มปืนคู่ทองนะเออน่าจะเท่อยู่นะทุกคน ได้ปะปืนคู่ทองไม่งั้นก็ snipe อ่ะสองอันนี้แหละ โอ้โห เฮ้ยหรืออาจจะเป็นซองวะ ซองก็น่าสนนะ โอ้โห ขึ้นมาเยอะจัด มาเยอะจัดเยอะจริงเยอะจัดเยอะจริงเยอะจัดเยอะจริง โอ้โห โดนใส่หัวเลยวะ นี่ไงคนปั๊มปั๊มปืนหลายอันนะทุกคนแต่ผมจะบอกไว้ให้นะถ้าใครกำลังเล่นลูกซองอยู่นะครับใน Call of Duty นะผมบอกเลยนะว่าเออ ซองไฟตอนนี้คือมันโดน nerf แล้วนะเออมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ต้องเล่นกระสุนที่มันยิงแล้วมัน stun หน้าเออ เพราะว่ามัน nerf แล้วนะเออไม่ได้โหดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนที่มีคนเล่นเล่นใช่ปะซองไฟอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เออถ้าใครยังไม่รู้ก็ คือมันอัปเดตมานานแล้วแหละแต่บางคนอ่านอ่านไม่รู้ไงก็ยังเล่นอยู่เหมือนพวกนี้นะ ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบสวยนะแต่ว่าความเก่งมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ผมว่าใส่กระสุนเด้งหน้าเออ แรงกว่านะทุกคน ตาย เฮ้ยเจ็บ ขอใช้อันนี้ก่อนเถอะ นี่ไงคนเยอะ นี่ไง โอเค ตาย โห รู้จัด เออตาย รู้จัดเยอะจริงโอ้โห ชวบ นี่ไงโดน ตาย ผมน่าจะได้นะตอนนี้ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะอาจจะได้แล้วนะเพราะว่า ยิงเยอะเหมือนกัน ติด ยู เอ วี โอ้โหฝั่งนู้น เต็มเลย ตอนนี้กระสุนหมดแล้วนะทุกคน โอ้โหจะลองซะหน่อยแหมนิดเดียว ที่ไหนอะยิงมั่วแม่งเลย เนี่ยคือซองไฟมันไม่ได้โหดเว้ยมันแค่เท่เฉย เออแล้วอีกอย่างปืนคู่กับปืนซองอ่ะผมว่าถ้าผมเล่นนะผมว่าปืนซองมันตอบโจทย์กว่านะ แต่ถ้าเป็นแพทที่แล้วน่าจะเป็นปืนคู่นะแต่ผมว่าตอนนี้ปืนซองไม่ตอบโจทย์กว่าเยอะแต่มันก็แล้วแต่คนถนัดแหละทุกคนบังคับใครไม่ได้นะ แต่สำหรับผมอะผมว่าปืน เอ่อ ยาวโอเคกว่าเยอะลูกซองนะ ตาย โอ้ กระสุนหมด ตาย ตายโอ้โห โหดจัด เฮ้ยโหใครยิงอะไร โดน เฮ้ยระเบิด โอ้โหไม่รอด <laughs> ตัวตาย หืม ตอนนี้เรายิงเยอะสุดนะทุกคน หัว หัว โหนิดเดียว เฮ้ยโอ้โห อือ เฮ้ยดูสายฟ้าระเบิดสายฟ้า ทำให้เราช็อตนะ โอ้โห โดน เออ สวยเพื่อน นี่ไง เฮ้ยผมว่าปืนแก๊ปมันก็แรงอยู่นะถ้ายิงแบบโดนลูกเดียวก็ตายนะครับ เออใช้ได้เนี่ย ใช้ได้เลย ใช้ได้มากๆนะครับ โอ้โหไม่โดน เมื่อกี้มีคนทักมานะทุกคนขออภัยด้วยนะ คลิปนี้เร็วๆเลยนะครับไม่ตัดต่อไม่อะไรนะ นี่ยิงไปเด็ ยิงไปเด็ ผมว่ามัน <coughs> ผมว่า เอ็ม โฟร์ อ่ะเป็นปืนที่แบบ สมดุลเยอะที่สุดแล้วแหละเท่าที่ผมเล่นมานะเออผมว่า เอ็ม โฟร์ นี่ใช่สุดละ ปืนอื่นๆมันก็หนักไปทางแรงหนักไปทางแบบ แต่ เอ็ม โฟร์ มันทั้งแบบ อ่ะปืนอื่นๆอ่ะผมจะบอกให้ มันหนักไปทางแบบ ยังไงอะทางแรงแล้วก็ทางแบบ ปืนดีดบ้างอะไรบ้างบางปืนก็คุมนิ่งแต่ว่ายิงเบาอะไรแบบเนี้ยเออใช่ป่ะทุกคน แต่สำหรับผมนะ เอ็ม โฟร์ คือแบบมันสมดุล แรงก็ไม่แรงเกินแรงก็แรงแหละแต่ว่าก็คุมปืนได้อยู่นะ แบบปืนนิ่งอ่ะเข้าใจปะเข้าใจ feel นี้ปะ ถ้าใครเล่นปืนก็จะรู้ดีนะ ว่ามันนิ่งขนาดไหนนะครับแล้วมันแรงด้วยนะ ถ้าเรายิงโดนแค่นั้นแหละ ยกเว้น ระยะไกลที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปนะทุกคน แต่ผมไม่ได้ซีเรียสไงระยะไกลอะเพราะว่าส่วนมากก็มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ เราก็ยิงกันตายนะถ้าในเกมจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้ใช้ขนาดนั้นเลย เออ ถ้ามันใช้เยอะแบบนั้นอ่ะคนก็คงจะเล่น snipe ไปแล้วนะใช่ปะ แต่นี่มันคือไรเฟิล แล้วแบบระยะกลางก็ใช้ได้ใกล้ก็ใช้ได้แต่ใกล้นี่อาจจะแพ้ลูกซอง แต่ว่าไม่ได้แพ้ขนาดนั้นอ่ะใช่ปะ ส่วนตัวผมคิดว่างั้นนะ มาดิเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ระยะไกลอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน ขอใช้นี่ก่อนโหได้เยอะจัด ใช้ให้หมดเลยนะเออ ได้ใช้แบบ รัวๆนะทุกคน เออ ดูดิคิวผมเจ็ดสิบหกอ่ะเยอะสุดในทีม เอาจัดเอาจัดเอาจริง โดนนะ โอ้โหชนะเฉย โอ้โหสุดจัดเลยนะทุกคนผมบอกเลยนะรีบมาเล่นนะครับโหมดนี้นะเออมาจบเกมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเราได้หรือเปล่านะ เอ็ม โฟร์ ทองนะครับทุกคนเออหนึ่งสองสาม กดไปโอ้โหได้แล้วทุกคนตื่นเต้นว่ะโอ้โหจะมี เอ็ม โฟร์ ทองครั้งแรกนะครับเออครั้งแรกในชีวิตนะเฮ้ยมันสวยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้โห เดี๋ยวขอไปดูในเกมแล้วกันนะ เชี่ย เอ็ม โฟร์ ทองเพิ่งเพิ่งเคยได้เนี่ย โอเคนะครับทุกคนกว่าจะหาที่เข้าได้นะเออนี่ก็ โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย โหใช้ได้เลยทุกคน ใช้ได้เลยอ่ะดูดิ ดูความสวยดิ เชี่ยโคตรตื่นเต้น ขอยิงก่อนนะโอ้ ที่สุดนะครับทุกคนถ้าใครอยากได้แบบผมนะและใครอยากปั๊ม skin ปืนทองนะก็รีบไปเล่นในโหมดนี้กันเลยนะครับไม่ยากนะทุกคนไม่ยากครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าผมจะเล่นปืนอะไรนะครับสวัสดีครับ